ถ้าพูดถึงจิตรกรรมฝาผนังที่วัด เราทุกคนก็จะทราบกันดีว่าเรื่องราวที่จิตรกรนำมาเขียนนั้น มักจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัติ หรือทศชาติชาดก แต่ที่นี่มีความพิเศษ คือที่วัดบวรนิเวศวิหาร มีจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นเรื่องราวของวรรณกรรมจีนอย่างสามก๊ก มีความสวยงามและสมบูรณ์แบบมากที่สุดในประเทศไทยเลยทีเดียว จะสวยงามขนาดไหนตามมาดามมาดูเลยค่ะ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระองค์ได้ทรงปฏิสังขรณ์พระวิหารเก๋ง วิหารที่มีรูปทรงสถาปัตยกรรมแบบเก๋งจีนขึ้นมาใหม่ โดยให้ช่างฝีมือเขียนภาพเรื่องราวของสามก๊กขึ้น พร้อมทั้งจารึกคำอธิบายแต่ละตอนไว้ใต้ภาพ และมีภาพตัวละครเอก อย่างเช่น โจโฉ จิวยี่ กวนอู และจูล่ง โดยฉากที่นำมาเขียนนี้เป็นตอนที่รู้จักกันดี นั่นคือตอนโจโฉแตกทัพเรือ หรือที่หลายคนเรียกว่ายุทธนาวีเซ็กเพ็ก อันเป็นที่ลือลั่นนั่นเอง ฟังมาถึงตอนนี้ขอให้ทุกคนกดติดตามช่องนี้ มาดามจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยค่ะ